เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มบริษัทการรถไฟของจีนประกาศว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะเริ่มจำหน่ายตั๋วรถไฟในช่วงการขนส่งผู้โดยสารช่วงตรุษจีนปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง การขนส่งในช่วงตรุษจีนปกติจะต่อเนื่องเป็นเวลา สี่สิบ วัน การรถไฟจีนเปิดเผยว่าการขนส่งช่วงตรุษจีนปีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม หกแปด เพื่อตอบสนองความต้องการเรื่องตั๋วรถไฟของนักศึกษาที่ต้องการเดินทางกลับบ้านเกิด แอปพลิเคชัน หนึ่งสองสามศูนย์หก ซึ่งเป็นแอปซื้อตั๋วทางการของการรถไฟจีน ได้เปิดให้บริการนักศึกษาซื้อตั๋วก่อนเวลาด้วยฟังก์ชันใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ในปีหน้า นักศึกษาสามารถจองซื้อตั๋วรถไฟระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ การขนส่งช่วงตรุษจีนนั้นเป็นช่วงไฮซีซั่นทางการอพยพของประชาชนประจำปี